บอกแล้วว่าพี่อะคนละหมอกัน
เออ
เพราะฉะนั้นที่ใครที่มันค่ะ ก็มีที่นี่ก็ดูแลอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จริตใครจริตมันเนาะอย่างนี้เนาะเออใช่
ที่ DNA ที่ DNA ก็ดูแลพี่อยู่ค่ะอะไร
อ่าฮะ
ก็ทำเครื่อง
เงี้ย อ่าฮะก็จะมี อะไรนะลิฟเทอร่าค่ะล่าสุดนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็จะดูแลเรื่องผิวพรรณอยู่แล้วอย่างนี้ ซึ่ง จะบอกว่าความเป็นผู้หญิงอะนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเอง เรียกว่าอะไรผิวพรรณ
โรยลา
โรยลา โรยลาเราต้องพยุงมันไว้ผู้หญิงอย่าหยุดสวยอย่าไปรอให้มันถึงที่สุดเราค่อยทำอันเนี้ยเห็นผลมากคือค่อยๆรักษาตัวเองแล้วมันจะง่ายขึ้นนะพอเราถ้าเราดูแลตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย
จะไม่รู้สึก
มัน แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าระยะยาวของการดูแลมันจะอยู่กับเรานานมากขึ้น อายุขนาดประมาณเนี้ยพี่ว่าปัญหาเนี้ยมันน่าจะมีกับเกือบทุกคนเรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะเล็ดนะคะเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะไม่ได้อะไรเงี้ยคือแล้วเป็นคนชอบหัวเราะอ่ะชอบคุยชอบอะไรเงี้ยพอหัวเราะปั๊บมันก็ปิ๊ดปิ๊ดเลย
อื
<laughs> ก็เลยได้มันพอมารู้จักเครื่องเนี้ยแล้วได้มานั่งอ่ะมันก็เลยทำให้ชีวิตหัวเราะเต็มที่มากขึ้น
ม อ่าฮะเอาจริงๆตอนนั้นเรารู้สึกเขินตัวเองไหมอุ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เขินแล้วนะ
ไม่มีใครเห็นไง
คือ พี่
ไม่จะเขินเรื่องอะไรอ่ะ
ถือว่าเราไม่มีใครเห็น
เออแต่เรารู้สึกตัวเองมากกว่า
คือพี่ผ่านวัยไม่ใช่เด็กๆอย่างน้องๆแล้วค่ะวัน
เออ
อ่า
หนึ่งน้องๆก็อาจจะต้องเป็นถ้าอายุได้นะ
มันเป็นอยู่แล้วครับมันเป็นไม่ผู้ชายเหมือนกันก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยไงตอนคืนน่ะก็2
มันเป็น ใช่ผู้ชายก็ อ่าฮะ
ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมง
อ่าฮะ
3 ชั่วโมงเข้าทีหนึ่งอะ
อ่าอย่างเงี้ยก็เลยพอมาใช้บริการแล้วก็ได้ผลก็เลยมีความรู้สึกเหมือนแบบเออมันทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะเออมันไม่ลำบากใช่แล้ว
ครับ สวรรค์ เอ้าสวรรค์นะ เรา เคยว่าเวลาจะปวดปัสสาวะแล้วรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไหม
อ่าฮะเคย
อ่าเออเออ
อ่ะใช่ไหม
กั้นไม่อยู่เลย
เออกันไม่อยู่
อ่าอย่างเงี้ยขนาดเราอายุน้อยๆแต่อายุมากๆเนี่ยมันโอ้โหโอ้แต่ตอนเนี้ย
อืม มันยิ่งกว่านะมันทรมานมากนะเวลา
สบาย
คือ
ที่นั่นน่ะ
อาการมันเห็นดีขึ้นชัดเลยพี่สมมาตร
มันชัดเลยก็คือสมมุติว่าจะสมมุติเราปวดตอนเนี้ยปกติแล้วอุ๊ยอุ๊ยต้องรีบหาแต่อย่างนี้ไม่ต้องรีบพอได้ก็กั้นได้ระยะยาวเลย
ต้องละต้องรีบ ใช่แล้วพี่สองคนเป็นคนชอบเดินทางขับรถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนจะสังเกตตัวเองว่า
อ่าฮะ
พอเจอปั๊มต้องแวะบ่อยมากอ่ะ
แวะเข้าห้องน้ำบ่อย <chuckles> แวะปั๊มใช่
คือแบบสมมติไปอุดรเนี่ยฉันต้องเข้าสักสี่รอบเดี๋ยวนี้สองรอบ คือมันน้อยลงแบบมันไม่ต้องถึงกับว่าโอ้โหเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าจนบางทีก็รำคาญตัวเองอย่างเงี้ยอืม
ครับ ใช่อย่างผมตอนกลางคืน ไม่ตื่นเลย
เออถ้าหลับยาวได้แล้ว
ทุกทีก็ทุกทีอะก็เขาบอกว่าห้ามกินน้ำ
ใช่
ก่อน2 ทุ่ม
ก็ไม่กินน้ำ6 โมงครับ6
อ่า
โมงผมก็ไม่กินน้ำก็รู้ทรมานว่าเราอยู่น้ำ
อ๋อ เออ
พี่ว่า
แต่ว่าพอตักพอนอนปุ๊บตี 2เข้าทีตี 4เข้าทีเช้าเข้าทีบางทีสามรอบสี่รอบแต่หลังจากที่มาทำเครื่องนี้สัก
เออ
จริงๆสักสี่หนนี่ก็
ก็เห็นแล้วนะคะเห็น
ก็เห็น
เห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้ว
ผลละ มันทำให้ได้นอนเต็มอิ่มมากขึ้นนะมันทำให้ดีกับตัวเองก็ไม่รู้แหละก็ตอนนี้ก็60แล้วอ่ะก็
ไม่ต้องกังวลไง
อ่าฮะ
รู้สึกว่าก็โอเคนะสำหรับอายุ60
50นะ
อ่า
อ๋อ
หรอหรอ
อ่อนกว่า10 ปีเลยเหรอโอ
มากไหม
<laughs> ก็โอเคพี่ก็ว่าพี่ดู
้ย
ไหม
ดู
ดูจากคนถามไงคือไม่นี่ไม่ได้เวอร์นะ
เออ
ค่ะ
คนจะถามว่าคนไม่รู้จักก็ถามว่าสัก50กว่าๆได้ไหม
เออพี่
อื
บอกเหรอเออประมาณ
สม
ม
นี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนี้เดาอายุยากแล้ว
เออ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้จักอะ
ใช่เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยเดาอายุยากขึ้นถ้าคุณ
เออดอย
ใช่
รู้จักดูแลตัวเองนะ
ใช่
อ่า
อืมอืม
ใช่
อย่างนี้เราต้องดูแลเยอะไหมครับพี่สมมาตรพี่ไหว
ไม่ต้องเยอะแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ไม่ต้องเยอะเพราะว่าใช้เวลาดูมานาน <laughs>
อ๋อคือดูมาตลอดดูไม่ได้แบบว่า
ของเขาดู
ใช่
ปุ๊บปั๊บมาทำ
ผม
ใช่
ตอนนี้
อะดูไม่นานไง
ไม่ใช่มารอเออ
อ่าพี่สมมาตรดูไม่นาน
ผมมาดูไม่ผมดูไม่นานมันเองไม่ถือว่าเป็นคนดูต้อง ดูสัก10 กว่าปีเองเนาะ
เออเพิ่งเริ่มมาหันมาดูแลตัวเอง
เพิ่งเริ่มก็
ใช่ใช่
พี่สมมาตร
คือ
ใช่
ก่อนหน้านั้นคือใช้เดี๋ยวเราเป็นนักแสดงด้วยนะมัน
ไม่สน
ความเป็นผู้ชาย
ใช้แบบ
ไม่สนเลย
ก็จะไม่ค่อยได้สนใจออกแดดอะไรต่ออะไรอ่า
ไม่ทาครีมไม่ทากันแดดไม่อะไรเลยไม่เลย
อ่า จะไม่ค่อยแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องดู
ก็ เกือบสายไป
ก็คือจริงๆอ่ะอย่ามาบอกว่าผู้ชายไม่จำเป็นมันเท่ากันแหละหน้ามันก็โดนแดดเท่ากันแหละ
ใช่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 
พี่ก็ต้องเลยพยายามบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะช้าไปนะถ้าปล่อยให้มันนานๆไปเนี่ยกว่ามันจะมาฟื้นฟูมันก็จะยากเพราะฉะนั้น พยายามดูแลตัวเองเข้าไว้อืม
ครับแล้วก็สถานที่ที่จะทำด้วยเนาะบางทีเราก็กลัวเนาะ
ก็ศึกษานิดนึง
ก็ศึกษาแล้วก็เราก็เห็นคนนู้นทำว่าเออนี่ก็โอเคนะก็เริ่มมาทำแบบเนี้ยครับจริงๆแล้วอะ
อ่า ค่ะ อ่าฮะอือฮึ
ครับ
งั้นการทำงานในวงการนิดหนึ่งพี่งานละครนี่ยังรับอยู่หรือว่าไง
ก็รับค่ะก็มีได้เรื่อยๆ ตอนนี้พอดีช่วงนี้เราสองคนไปมีช่อง YouTube ก็ทำช่อง YouTube ด้วย
อ๋อไปทำ YouTube ด้วยเหรอครับอ๋อ
ทำ YouTube ทำ TikTok ครับ
เอา TikTok ก็มีนะคะ ก็มี
อ๋อ
TikTok เหมือนกัน
เออไอ้ที่ไหนไอ้ที่ไหน
<laughs> อะไรอย่างนี้ก็ไปดูได้ค่ะ
เออ
ช่องยังโอชาแนลค่ะ
ไอ้ยังโอใช่ไหม
ลุงเปียกป้าก้อยอืม
ยังโอหมายถึงว่าถึงแก่แต่ว่าก็ยังดู
ใจเด็ก
เนี่ย
ใจเด็กอะไร
สูงวัยแต่ใจเด็กเออ
สูงวัยแต่ใจเด็ก
คอนเทนต์ในช่องจะเป็นยังไงฮะ
หมายถึง
ถ้าเป็น YouTube ก็จะเป็นเรื่องไปอะไรที่คนอายุขนาดเนี้ย
ก็ ทำได้
ทำได้
อ่า
ถ้าเป็น TikTok ก็เป็นเรื่องตลกตลกแกล้งกันอะไรนะประมาณเนี้ยครับ
อ่า อ่าเรื่องแกล้งๆเรื่องของลุงป้านี่แหละ
ขำๆกันเท่านั้นเองก็เป็นเรื่องการที่ไปเที่ยวไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม